ออกมาตอบออกมาชี้แจงแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยสำหรับบอยศิริชัยใจเกินร้อย 7ยก1งานยกในวงการหมอลำหมายความว่าอีหยังเนาะพี่น้องเนาะอยู่บ่อยู่นะฮะแฟนคลับ FC ของหมอลำก็ออกมาด่ามากันนะฮะงานนี้ชี้แจงแบบละเอียดเลยพร้อมกับข้อมเมนต์จากแฟนคลับแฟนเพลงแฟนหมอลำหลายผู้หลายคนออกมาแสดงความคิดเห็นเรื่องราวเป็นแบบใดป้าจิระเล่นจิระเล่ามาสิเว้าสู่ฟัง สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับเข้าสู่รายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลานหนุ่มจิระพี่น้องครับผมเรื่องเล่านี่หนุ่มจิระตอนแรกกันลังเลใจอยู่ว่าสินำเสนอหรือว่าบ่นำเสนอแต่ว่าเพื่อเป็นความรู้เพื่อเป็นเรื่องเล่าที่มันเกิดขึ้นในแวดวงวงการหมอลำเนาะพี่น้องเนาะ7ยก1บอยศิริชัยออกมาชี้แจงออกมาบอกพี่น้องครับเอาจริงๆนะฮะในแวดวงของคนที่เป็นศิลปินเป็นหมอลำเองเขาอาจจะไม่ได้ดราม่ากันเขาอาจจะไม่ได้มีการประเด็นถกเถียงกันแต่ว่าบัดที่นี้พี่น้องครับผมในแวดวงของแฟนคลับในคนที่เป็นคอหมอลำก็มีคำถามมีความสงสัยกันพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยคือเรื่องราวเป็นแบบใดกดหัวใจกดไลค์กดแชร์พร้อมกับแสดงความเห็นเข้ามาเนาะผู้ใดมีประเด็นร่วม ติดตามไว้พี่น้องครับผมหรือว่าคอมเมนต์เข้ามากันแล้วกันนะครับเรื่องราวนี้พี่น้องครับผมคำว่า7ยก1งานยกในวงการหมอลำมันคืออีหยังแต่ว่ามันออกมาอันดับแรกออกมาจากบอยศิริชัยก่อนพี่น้องครับผมบอยศิริชัยออกมาบอกว่าจังสี่นะครับบอกว่า พอดีปิดฤดูกาลผมลบกลุ่มทำงานไปแล้วรอตั้งกลุ่มใหม่แต่ผมอยากจะโพสต์สอบถามลูกวงผมนะครับ ผมอยากสิสอบถามลูกวงผมนะครับนี่ วงเฮ้า7งานยกเหมือนเดิมยังสิมีคนอยู่น้ำผมบอกครับผมเฮ็ดคือเพิ่นบ่ได้ครับ ให้ไล่คำว่า งานยกเหมือนเดิม วงเฮางานยกเหมือนเดิมหลายผู้หลายคนพี่น้องครับผมกับให้ดอกจันประโยคนี้ก้อนนั้นบอกว่า7งานยกงานหนึ่ง สิมีคนอยู่น้ำบ่อยศิริชัยบอเพราะว่าผมเฮ็ดแบบเพิ่นบ่ได้ดอกบัดที่นี่พี่น้องครับผมเอาในแวดวงวงการหมอลำอย่างที่หนุ่มจิระว่าไปเนาะคนเป็นหมอลำคนเป็นศิลปินคนเป็นแดนเซอร์คนเป็นทีมงานในวงหมอลำเนี่ยเขารู้กันแต่ว่าบัดที่นี่พี่น้องครับผมคนนอกยังเฮาที่เป็นคนเมืองคนเสพนี่อีหยังคือ7ยก1มันหมายความว่าจังใดว่าสั่นพี่น้องครับผมบัดที่นี่นะฮะมาอ่านคอมเมนต์กันเมืองก่อน มาดูเรื่องราวก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนี่ อย่างคนคนนี้บอกว่า งาน7งานยกคืออีหยังจ้าอยากรู้มีคนถามเขามาว่าจังสิพี่น้องครับผมบัดที่นี่อีหยังข่อยบ่เข้าใจ แล้วบัดที่นี่ งะ7งานยกเป็นธรรมเนียมของวงหมอลำมานานแล้วนี่บางคนก็รู้เรื่องพี่น้องครับผม บัดที่นี่บอกว่า สิ่งใดเฮ็ดให้สบายใจก็เฮ็ดต่อโลดครับ เอาพี่น้องครับผมเดี๋ยวเอาทีละประเด็นก่อนคำว่า7งานยกงานหนึ่งแบบที่นี่มันเป็นจังไดเนาะนี่เอาบอยศิริชัยก่อนพอมีคนมาเม่นถามปุ๊บบอยศิริชัยก็ออกมาตอบแบบชัดเจนแบบเคลียร์คือกันพี่น้องครับผมนี่คนนี้บอกว่าจังซี่ ผมเพิ่งเข้าใจวันนี้ว่า7งานยกเป็นธรรมเนียมปฏิบัติในวงหมอลำแล้วก็55555มันคืออีหยังนะ บอยศิริชัยออกมาตอบเลยบอกว่าเป็นแบบนี้มาตั้งแต่โบราณหรอกครับสมัยก่อนจริงๆไม่มีกำหนดหรอกครับว่ากี่วันยกคือเราไปอยู่ในฐานะเหมือนเป็นลูกเป็นหลานในบ้านของหัวหน้าท่านก็จ่ายเงินหรือช่วยเหลือเกื้อกูลให้กินให้อยู่เป็นธรรมดาว่าบางงานก็อาจจะขอไปซื้อเครื่องปั่นไฟอาจจะขอไปซื้อผ้าม่านประมาณนี้ถ้าสมัยก่อนส่วนเราไปอยู่อาศัยไปกินไปนอนไปพักผ่อนกับเขาก็ตามนั้นแหละครับงานยกก็คืองานฟรีที่ไม่ได้ค่าแรงโดยจัด ยกแค่นักดนตรีนักร้องหมอลำและแดนเซอร์ส่วนคอนวอยคนขับรถเบื้องหลังไม่ได้ยกครับ งานยกก็คืองานฟรีเพิ่นว่าจังสั่นนะครับผมเอาล่ะไปที่นี่พี่น้องครับแม่นุ่มจิระสิอธิบายฟังเนาะตามที่ไปอ่านข้อมูลมาไปศึกษาข้อมูลมา หมอลำพี่น้องครับผมเพิ่นก็สิรับงานเนาะพอเปิดฤดูกาลมานี่เอางานที่1คืองานจ้าง งานที่2คืองานจ้างงานที่3งานจ้างงาน4งานจ้างงาน5งานจ้างงาน6งานจ้างงาน7งานจ้าง7งานจ้างนี่พี่น้องครับผม หมอลำนักร้องนักดนตรีแดนเซอร์ สิได้เงินค่าโตตามปกติที่ตกลงกันไว้ ส่วนงานที่8นี่พี่น้องครับผมนี่งานที่8นี่ เป็นงานที่เพิ่นบอกว่าส่วนนี้คือจ้างมานี่เอาให้คณะเอาให้วงเพื่อไปบริหารจัดการเพิ่นว่าจังสั่นพี่น้องครับผมนี่คือ7งานยกงานหนึ่งหรือว่าเพิ่นบอกว่าใส่คำว่า7งานยกนั่นเองนะฮะอย่างที่หนุ่มจิระเกินไปพี่น้องครับผมบอกว่าในแวดวงวงการหมอลำนักร้องศิลปินนี่เขารู้กันอยู่แล้วเป็นธรรมเนียมปฏิบัติอยู่แล้วแต่ว่าพอเฮาเองที่เป็นคนเมืองคนนอกนี่คือด่ามากันพี่น้องครับผมบัดที่นี่นะฮะหลายผู้หลายคนก็บอกว่าอุ้ยยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วบางคณะบางหมอลำนี่ก็มีสปอนเซอร์แล้วคือต้องไม่ยกงานแบบนี้เอาเปรียบศิลปินหรือเปล่า เอาเปรียบคนในวงหรือเปล่าก็มีหลายผู้หลายคนแสดงความเห็นกันไปพี่น้องครับผมและอีกหนึ่งความคิดเห็นนะฮะเป็นจังซี่แบบนี้พี่น้องครับผม ความคิดเห็นนี่ก็อธิบายได้ละเอียดเด้เพิ่นตีค่าเป็นตัวเลขเลยพี่น้องครับผมซึ่งหนุ่มจิระก็อ่านแล้วก็มันกะ มุมมองของแต่ละคนว่าจังสันดีกว่าพี่น้องครับผม เนาะใจหล่ะเดี๋ยวขอหาอันนี้ก่อนพี่น้องครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะเป็นแบบเป็นประเด็นในนี่ของเพิ่นอยู่นะฮะ เดี๋ยวเด้อขอหาก่อนเพราะว่าเพิ่นพิมพ์ไว้ละเอียดละเอียดเพิ่นเปรียบเทียบไปเห็นเลยพี่น้องครับผมว่างานยกที่เท่าใดงานยกเป็นแบบนั้นเป็นจังไดนะฮะ ใส่ล่ะ เอาเดี๋ยวเด้อหาก่อน เพิ่นคำนวณเป็นตัวเลขเลยเด้พี่น้องครับผม เอาค่ะคือหาบ่พอไปที่นี่ คือเขาคำนวณเป็นตัวเลขให้ดูเลยว่า เหลือจักบาท เหลือจักบาทต่อคณะต่อวงสิเนาะพี่น้องเนาะ ขอหานี่พอแล้วพี่น้องครับผมแบบว่าจังสีนะฮะพ่อบอกว่า7งานยกงานหนึ่งนะฮะนี่เพิ่นเห็นแบบนี้เหมือนเลย ถ้า1ฤดูกาลมี250คิวงาน หาร7งานยกนะฮะ1ฤดูกาลนี่มี250คิวงานเก่า250คิวงานตั้ง แล้วไปหารกับ7งานยก เท่ากับว่ายกไป35งาน เอา35งานนั่นพี่น้องครับผมมาคูณกับ300,000ก็คือค่าจ้างวงหมอลำ เพิ่นพิมพ์มาให้บอกว่าเป็นยอดก็คือ10 ล้าน5แสนบาท10 ล้าน5แสนบาทที่เป็นงานยกนี่พี่น้องครับผมยกให้ในวงเลยเอาให้ในวงเลยเอานุ่มเจราเขาเนี่ยยกตัวอย่างเนาะอย่างเช่นหมอลำใจเกินร้อยนี่ที่ไอ้บอยศิริชัยเป็นคนวอลมาเป็นคนโพสต์มานี่1 ปี1ฤดูกาลเนี่ยหมอลำใจเกินร้อยได้250งานที่นี่250งานพี่น้องครับผมเก่า7ไปหารก็สิเหลืองานยกอยู่ประมาณ35งาน35งานคูณ3แสนก็เหลือ10 ล้าน5แสนบาทซึ่ง10 ล้านเนี่ยก็ไปบริหารจัดการพี่น้องครับผม หลังจากนั้นพี่น้องครับผมมันก็มีอีกหนึ่งกรณีแบบที่นี่พี่น้องครับผมกรณีที่10งานยก10งานยกนะฮะอย่างเช่น10งานยกก็คือเอา250คิวงานหาร10งานยกเหลือ25งานยกคูณ3เท่ากับ750,000ไม่บอกก็รู้ถ้าใครเป็นหัวหน้าก็ต้องเลือก7งานยกเพราะถ้า10งานยกหมายถึงเงินไม่เข้าวงตั้ง3ล้านแต่มีอยู่2วงก็คือวงอสนคช กับวงซลบทช ที่ประกาศ10งานยกซึ่งศิลปินก็สิได้ค่าตัวหลายขึ้นเพิ่นว่าจังสันพี่น้องครับผมนี่คือความเห็นของแฟนคลับของแฟนหมอลำที่เขาไปแสดงความเห็นเนาะว่า7งานยก กับ10งานยกอันใดดีกว่ากันหรือบางคณะสิบ่มีงานยกเลยหนุ่มจิระก็บ่เชื่อดอกว่าเป็นไปบ่ได้เพราะว่าบัดที่นี่งานยกเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเอาไปเฮ็ดหยังบัดที่นี่คือแน่นอนแหละว่าค่าน้ำค่าไฟค่าซ่อมบำรุงค่าทุกสิ่งทุกอย่างนี่หัวหน้าหรือว่าหัวหน้าวงนี่เพิ่นต้องเป็นคนบริหารจัดการเด้พี่น้องครับดังนั้นก็เอาเงินส่วนต่างนี่ล่ะไปในการบริหารซ่อมรถซ่อมล่าหรือว่าตัดชุดหมอกชุดใหม่เก่าเงินส่วนนี้พี่น้องครับผมไปบริหารวงไปต่อยอดวงกระสันวงมันอยู่บ่ได้นะครับเอาย้อนกลับมาที่คำถามที่บอยศิริชัยถามว่าถ้าเกิดผมยังเหตุ7งานยกศิลปินสิมีคนยังอยู่น้ำผมคือเก่าบ่ครับมาไล่เมืองพี่น้องครับผมว่ามีใครบอกว่าอยู่บ้าง นี่เห็นคนแรกเลยพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยก็คือน้องกาฟิลหมอลำใจเกินร้อยบอกว่าอยู่ครับพอ รวมถึงโมดธนเดชบอกว่าไปน้ำคือเก่าเด้อครับบอสว่าสั้น คณิงคณิงคณิงนะฮะบอกว่าอยู่คือเกาจ้าบ่ไปใส่บ่ไปดอกจ้าหยาบบ่สันนะฮะโจเกอร์หมอลำใจเกินร้อยบอกว่าอยู่ครับอยู่ครับ อีกหลายผู้หลายคนพี่น้องครับผมที่เพื่อนบอกว่าอยู่อยู่อยู่นะฮะนี่ต้าวัชราพรอยู่ครับใจเกินร้อยครับวสานคือเอาไงพี่น้องครับผมหมอลองหมอล่ำเพื่อนนี่พากันอยู่กันคือเก่า เดี๋ยวคุณพอสมจิตบอท่องบอกว่าอยู่คือเก่าจ้าว่าสันคือว่าจังสันเนาะบัดนี้เนาะ <laughs> จะได้อยู่น้ำมันอยู่บอกพอสมจิต เอาง่ายๆพี่น้องครับแม่ดอกแม่แดงสิก็บอกว่าอยู่คือเก่าได้จ้า น้องรัฐมณีรัตน์หมอลำใจเกินร้อยพ่อบ่ไล่หนูกับบ่หนีจ้าว่าสันพี่น้องครับผมเอาเทิงหมอลำเทิงแดนเซอร์ทั้งทีมงานเทิงอาจารย์นักดนตรีนี่คุณแม่เพ็ญนภาผ่องพันธ์นะฮะอยู่จ้าหัวหน้าถึงบทร้ายก็ต้องร้ายสิไปโง่แต่มันหยังนี่นี่เห็นบอกพี่น้องครับผมสุดท้ายแล้วนะฮะประเด็นดราม่านี่จบไปเพราะว่าหยัง ศิลปินเขาเจ้าไม่ได้เดือดร้อน <laughs> หมู่เฮาเป็นคนเสพกับว่าเป็นหยังพี่น้องครับผมทำหน้าที่ของการเมิงกันไปดูกันไปนะครับผมนี่คืออีกหนึ่งข่าวหนึ่งข่าวที่หนุ่มจิระเห็นหลายผู้หลายคนมาคุยกันมาเม่นกันมาโซกันว่าอ้าว7งานยกแสดงว่า1งานนี่ทำไมให้หมอลำทำฟรีทำไมให้ศิลปินไปร้องฟรีแล้วถ้าเกิดมันตกงานซัวข่อยเนาะบ้านข่อยเนาะจ้างไปแล้วมื้อนั้นมันตกงานยกพอดีล่ะหมอลำหัวเจ้าของบ่ได้เงินพอดีล่ะหมอลำสิเล่นเต็มที่บออันนี้ก็มีหลายผู้หลายคนว่าจังสันคือกันพี่น้องครับผมดังนั้นนะฮะบ่ต้องไปยากนะพระเจ้าดอกพี่น้องครับเขาเจ้าสืบเนื่องสืบทอดกันมาเป็นประเภทนี้มาตั้งแต่โบราณแล้วนะครับผมก็ต้องเข้าใจในมุมของหมอลำก็ต้องเข้าใจในมุมศิลปินในมุมของเฮาเองที่เป็นแฟนคลับเป็นคนเมืองกะ บางเรื่องก็ต้องบ่ต้องอย่างน้ำเพิ่นก็ได้ <laughs> เอาอธิบายสู้มุเจ้าฟังหวังว่าสิเข้าใจนะพี่น้องเนาะค่ะว่า7งานยก10งานยกงานยกคืออีหยังอธิบายให้ฟังได้ชัดเจนแล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่คือทั้งหมดของรายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลาหนุ่มเจียระเมื่อมาตอนนี้แล้วมีประเด็นรวมคอมเมนต์เข้ามากดหัวใจกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องจิระเล่นด้วยนะจ๊ะสวัสดีครับ